นนกุลชานนท์โผล่คอมเมนต์แอฟทักษอรแบบนี้ หลังลงโมเมนต์ภาพคู่ทิมพิธา เรียกว่าเป็นข่าวร้อนแรงข้ามคืนกันเลยทีเดียว หลังจากว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย ทิมพิธาได้ออกมาโพสต์ภาพร่วมเฟรมนางเอกสาวชื่อดัง แอฟ ทักษอรพร้อมหน้าลูกๆของทั้งคู่พร้อมแคปชั่นว่า Good to see you today ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ดีใจที่ได้พบคุณในวันนี้นะ อีกทั้งฝ่ายหญิงก็ยังได้โพสต์ภาพคู่ด้วยเช่นเดียวกัน พร้อมระบุแคปชั่นว่า Nice catching up with you yesterday at Team Pita Congrats again on your historic victory ซึ่งแปลได้ว่า ดีใจที่ได้เจอกันเมื่อวาน at ทิมปิตะขอแสดงความยินดีอีกครั้ง สำหรับชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ทำเอาแฟนคลับด้อมส้มและชาวเน็ตที่ตามเชียร์คู่นี้กรี๊ดลั่นสนั่นโซเชียลและคอมเมนต์กันกระหน่ำสุดๆ ชาวเน็ตแห่โฟกัสนนกุลเดินเคียงคู่แอฟทักษอร ซึ่งก่อนหน้านี้มีผู้ใช้บัญชีผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์วิดีโอที่ทิม กำลังเดินจูงมือลูกสาวน้องพิพิมโดยมีแอฟและน้องปีใหม่เดินตามมาข้างหลังห่างๆ พร้อมกับพระเอกคนดังที่เดินเคียงคู่มาด้วยจนทำให้แฟนๆถึงกับหลุดโฟกัสกันเลยทีเดียว และหนุ่มที่ว่านั้นก็คือพระเอกอีกคนของสาวแอฟอย่างนนท์นนกุลนั่นเอง ซึ่งแอฟและนนกุลได้มีโอกาสร่วมงานกันในละครเรื่อง หารักด้วยใจเธอที่รีเมคมาจากซีรีส์จีน Find Yourself และก่อนที่จะขึ้นลิฟต์ทีมได้หยุดรอแอฟและลูกสาว ทั้งคู่จึงได้ทักทายกันก่อนจะแยกย้ายกันไปคนละทาง งานนี้ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ถึงโมเมนต์ที่เกิดขึ้นบางคนก็บอกว่านนกุลต่างหากที่เป็นตัวจริง นนกุลโผล่คอมเมนต์แอฟทักษรแบบนี้ หลังจากที่แอฟได้ลงภาพโมเมนต์คู่ทิมพิธาบนอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดนนกุลก็ได้โผล่มาคอมเมนต์ใต้ภาพพร้อมกับอีโมจิยิ้มปิดปากซึ่งด้านแฟนๆก็สงสัยไม่ได้ แห่คอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวอาทิต้องเล่าแล้วครับ ครูคะเด็กชายนนกุลมีพิรุธค่ะ ชี้แจงแถลงไขให้หน่อยค่ะ 55,555 คุณครูคะเด็กชายนนท์ใช้อีโมจิมีความลับค่ะ ยังไงไหนเล่าสิ เก็บไว้มันอึดอัด 5,555,555 เผยความลับออกมาเดี๋ยวนี้ดชนนกุลมีความลับไม่บอกเพื่อนค่ะ ต้องพูดเอ็ดคุณนนกุลต้องกระซิบบอกด้อมส้มแล้วนะคะ ลุ้นไม่ไหวแล้วและอีกมากมาย